สวัสดีครับ ผมอาสิทธิ์อัญญโพนะครับจากสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับ วันนี้นะครับก็ขออนุญาตมานำเสนอนะครับแล้วก็เล่าถึงรายละเอียดว่าในการให้บริการภาครัฐนะครับผ่านช่องทางดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบเนี่ยนะครับต้องทำอะไรยังไงนะครับมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับก็จะขออนุญาตเริ่มเลยนะครับว่าการบริการภาครัฐผ่านช่องทางดิจิทัลเนี่ยเป็นอย่างไร คือเป้าหมายนะครับในเรื่องของการให้บริการภาครัฐผ่านช่องทางดิจิทัลเต็มรูปแบบนี้ก็คือว่าเราอยากให้ประชาชนหรือผู้ประกอบการ หรือว่ากลุ่มเป้าหมายใดๆก็ตามแต่ของหน่วยงานท่านเนี่ยนะครับสามารถเข้าถึงบริการผ่านช่องทางดิจิทัลได้ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการ ซึ่งคำว่าตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยก็คือครอบคลุมถึงตั้งแต่ว่าการรับรู้บริการนี้จะต้องทำอะไรยังไง การยื่นคำขอ การตรวจสอบความคืบหน้า การชำระค่าธรรมเนียม จนกระทั่งไปถึงการได้รับซึ่งใบอนุญาต อันนี้ก็คือเป้าหมายที่วันนี้จะมานำเสนอให้ท่านฟัง ทีนี้ผมคิดว่าหลาย ๆ ท่านที่ฟังอยู่เนี่ยนะครับอาจจะยังนึกภาพไม่ออกว่าการให้บริการผ่านช่องทางดิจิทัลเต็มรูปแบบเนี่ยมีลักษณะใด ก็ขออนุญาตเปรียบเทียบ กับสิ่งที่หลาย ๆ ท่านนะครับน่าจะมีความคุ้นชินก็คือการซื้อของผ่านช่องทางออนไลน์ การซื้อของผ่านช่องทางออนไลน์ โดยใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ในปัจจุบันนี้เนี่ยท่านจะสังเกตว่าขั้นตอนเนี่ยก็ค่อนข้างจะง่ายมากนะครับ ก็คือว่าแน่นอนนะครับแต่ละแอปพลิเคชันเนี่ยมีขั้นตอนมีรูปแบบมีหน้าตาแอปเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ขั้นตอนโดยทั่วๆไปเนี่ยจะใกล้เคียงกัน ก็คือเริ่มต้นที่การเลือกว่าท่านต้องการสินค้าใด ท่านอาจจะเลือกซื้อสินค้านี้สัก 3 ชิ้น สินค้าอีกตัวนึงสัก 4 ชิ้นอะไรเงี้ยเป็นต้น พอเลือกเสร็จเนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ในตะกร้า จากหน้าของตะกร้าเนี่ยท่านก็ยืนยันนะครับว่าท่านจะซื้อของในตะกร้านี้ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะสอบถามที่อยู่ของท่าน จากนั้นเนี่ยท่านก็ทำการชำระเงิน แล้วก็ยืนยันการชำระเงิน เมื่อยืนยันเสร็จแล้วเนี่ยในที่สุดแล้วของชิ้นนั้นนะครับก็จะถูกส่งไปที่ท่านระบุ ซึ่งถ้าท่านมองนะครับในลักษณะของการซื้อของออนไลน์เนี่ยนะครับท่านจะเห็นว่าตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยนะครับในการเลือกซื้อสินค้าดูของในตะกร้า แจ้งที่อยู่ชำระค่าสินค้าจนกระทั่งได้รับของเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยท่านสามารถทำทั้งหมดขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยผ่านทางโทรศัพท์มือถือของท่าน หรือว่าคอมพิวเตอร์ของท่านได้ อันนี้แหละครับที่เราเรียกว่าการให้บริการผ่านช่องทางดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ แน่นอนนะครับในบางเว็บไซต์นะครับที่มีการเปิดให้ซื้อของทางช่องทางออนไลน์เนี่ยนะครับถ้าท่านไปเจอเว็บไซต์บางอันที่เป็นเว็บไซต์เก่าๆเนี่ยบางขั้นตอนเนี่ยอาจจะไม่ได้สามารถเป็นออนไลน์เช่น ตอนที่เลือกของใส่ตะกร้าเนี่ยนะครับท่านเลือกผ่านเว็บไซต์ แต่ว่าพอเวลาที่ท่านต้องไปจ่ายเงินเนี่ยท่านอาจจะต้องไปจ่ายที่ร้านสะดวกซื้อนะครับหรือว่าท่านอาจจะต้องไปที่ ตู้ ATM ของธนาคารนะครับ ลักษณะนี้ครับเป็นตัวอย่างของการให้บริการในรูปแบบดิจิตอลที่ไม่เต็มรูปแบบก็คือว่าไม่ใช่ว่านั่งอยู่ที่หน้าโทรศัพท์มือถืออย่างเดียวแล้วทำแล้วทีเดียวแล้วจบนะครับคือมันจะต้องมีการเดินทางไปสถานที่ต่างๆ เพื่อไปขอรับบริการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทางภาครัฐอยากจะทำเนี่ยนะครับก็คือคล้ายๆกับประสบการณ์ในเรื่องของการซื้อของออนไลน์นี่แหละนะครับก็คือตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยทำได้ไหมที่ทำให้ประชาชนผู้ประกอบการหรือว่าผู้ขอรับบริการของท่านเนี่ยสามารถทำทุกอย่างได้ผ่านหน้าจอหมด โดยที่ไม่ต้องมาที่ส่วนราชการหรือว่าไม่ต้องไปเจอเจ้าหน้าที่เลย อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะมานำเสนอกันในวันนี้ ทีนี้เราลองมาดูกันนะครับ ก็คือว่าผมคิดว่าหลาย ๆ ท่านอย่างที่เมื่อกี้เรายกตัวอย่างไปเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นกรณีของการซื้อของออนไลน์เนี่ยท่านอาจจะคุ้นชินแล้วนะครับว่าขั้นตอนต่างๆเนี่ย มันค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็นรูปแบบใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือเลือกของบอกที่อยู่นะครับ จ่ายเงินแล้วก็ได้ของนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงขั้นตอนของทางราชการบ้างล่ะจะเป็นอย่างไร อันนี้เป็นตัวอย่างของขั้นตอนในการขออนุญาตต่างๆของทางราชการนะครับ ที่ผมไปหาตัวอย่างได้จากทางเว็บไซต์นะครับ ท่านจะเห็นได้ว่าขั้นตอนของทางราชการเนี่ยมันมีค่อนข้างหลากหลายนะครับ แล้วก็ขั้นตอนเนี่ยก็จะค่อนข้างมีรายละเอียดค่อนข้างมาก ท่านอาจจะสงสัยว่าในกรณีของถ้าเป็นราชการเนี่ยจะต้องทำแบบไหนอย่างไรได้บ้าง ถึงจะให้บริการแบบเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบได้ ก่อนที่จะไปพูดถึงว่าขั้นตอนเนี่ยจะทำยังไงนะครับ ขออนุญาตกล่าวถึงตรงนี้ก่อนนะครับว่า ในการให้บริการประชาชนผ่านช่องทางดิจิทัลเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี 2560 นะครับ มาตรา 258 ว่าให้นำเทคโนโลยีที่เหมาะสมเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการบริหารราชการแผ่นดินและการจัดทำบริการสาธารณะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ท่านควรทำเพียงแต่ว่าทำแบบไหนเนี่ยเท่านั้นเองนะครับที่จะต้องทำเพราะฉะนั้นเนี่ยลองมาดูนะครับว่ากระบวนการให้บริการประชาชนของภาครัฐเนี่ยควรจะออกมาในรูปแบบใด อันนี้ก็เป็นผลจากการที่ทางสำนักงานก.พ.ร.นะครับแล้วก็สำนักงานของทางสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลเนี่ยนะครับเราเข้าไปร่วมมือกันทำงานกับส่วนราชการหลาย ๆ ที่เนี่ยนะครับมาหลายปี ก็ตอนที่เราเริ่มงานแรกๆเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าแต่ละส่วนราชการเนี่ยขั้นตอนไม่เหมือนกัน แต่พอทำไปสักพักเนี่ยนะครับเราก็เห็นว่ากระบวนการหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราจัดกลุ่มให้มันใกล้เคียงกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำออกมาเป็นภาพลักษณะนี้นะครับ เป็นกระบวนการในการขออนุมัติอนุญาตทั่วไปนะครับ 8 ขั้นตอน ก็คือประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเริ่มจากการสืบค้นข้อมูลก่อนนะครับ เช่น สมมติว่าประชาชนเนี่ยทราบมาจากทางสื่อต่างๆ ว่าภาครัฐเนี่ยเปิดให้ไปลงทะเบียนจุดๆๆนะครับ ประชาชนก็จะเข้าไปสืบค้นนะครับ ว่าลงทะเบียนจุดๆๆเนี่ยจะต้องทำอะไรไปที่ไหนใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับสิทธินี้หรือไม่เป็นต้นนะครับนี่เป็นขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่ 2 ก็คือเป็นขั้นตอนเรื่องของการพิสูจน์และยืนยันตัวตนนะครับก็คือเป็นขั้นตอนที่ประชาชนเนี่ยจะต้องไปแจ้งก่อนนะครับว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ต้องการที่จะมาใช้สิทธินี้นะครับแล้วก็เป็นตัวจริงอะไรเงี้ยเป็นต้น ซึ่งถ้าสมมติว่าท่านไปติดต่อกับหน่วยงานราชการเนี่ยก็อาจจะมีการ แสดงบัตรประชาชน หรือว่าแสดงตัวตนอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่3นะครับอันนี้เป็นขั้นตอนที่ทุกท่านเนี่ยคุ้นเคยกันดี ก็คือท่านต้องกรอกแบบฟอร์มที่เป็นกระดาษ ทีนี้ในกรณีที่ถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยท่านอาจจะต้องกรอกข้อมูลเข้าไปในระบบที่เป็น e-form ก่อนที่จะยื่นคำขอ ขั้นตอนที่ 4 เป็นขั้นตอนของส่วนราชการแล้วก็คือว่าส่วนราชการเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ได้รับคำขอแล้วก็จะต้องไปตรวจสอบ รายละเอียดแบบคำขอที่ประชาชนหรือว่าผู้ประกอบการยื่นมานะครับว่ามีการกรอกข้อมูลต่างๆครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ เอกสารหลักฐานที่ยื่นประกอบนั้นครบถ้วนถูกต้องหรือไม่นะครับก่อนที่จะพิจารณาว่า ควรจะให้บริการหรือว่าให้การอนุมัติอนุญาตตามที่ผู้ประกอบการหรือว่าประชาชนท่านนี้ขอมาหรือไม่นะครับจากนั้นก็จะไปขั้นตอนที่5นะครับก็คือเป็นขั้นตอนของการอนุมัติก็คือจะเป็น นายทะเบียนหรือว่าหัวหน้าส่วนราชการหรือผู้ที่ได้รับอำนาจจากหัวหน้าส่วนราชการเนี่ยนะครับก็คือทำการ ลงลายมือชื่อนะครับลงบน ใบอนุญาตนะครับหรือว่าใบอนุมัติ จากนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนที่ประชาชนเนี่ยนะครับไปชำระค่าธรรมเนียมในการขอรับบริการ ขั้นตอนที่7เนี่ยก็คือจะเป็นขั้นตอนที่พอประชาชนชำระค่าธรรมเนียมแล้วเนี่ยก็จะได้รับตัวใบอนุญาตที่เป็นกระดาษไป แล้วก็ขั้นตอนที่ 8 ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายนี่ก็คือ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการนำส่งใบอนุญาตเนี่ยให้กับประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนทั่วไปนะครับในการให้บริการประชาชนนะครับ ก็คือเราทางสำนักงานกพรและทางสพรเนี่ยก็คือประเมินวิเคราะห์ไว้ว่าขั้นตอนโดยทั่วไปเนี่ยมีทั้งหมด 8 ขั้นตอนนะครับ แน่นอนนะครับในบางหน่วยงานเนี่ยอาจจะไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียม นะครับ ก็อาจจะตัดบางขั้นตอนออก บางหน่วยงานอาจจะบอกว่าพอยื่นเสร็จเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่ต้องพิจารณาอนุมัติอนุญาต สามารถได้รับใบอนุญาตนั้นด้วยได้โดยอัตโนมัติเลย ก็จะตัดหลาย ๆ ขั้นตอนออกไป หรือว่าบางหน่วยงานอาจจะบอกว่าพอเวลายื่นเสร็จเนี่ยแทนที่ประชาชนจะต้องมาจ่ายค่าธรรมเนียมเนี่ยประชาชนก็จะได้รับสิทธิสวัสดิการ เช่น มีการชำระอะไรสักอย่างนะครับ ให้เป็นรายครั้งหรือรายเดือนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอาจจะปรับเปลี่ยนกันไปได้นะครับ แต่ขั้นตอนโดยทั่วไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็เวลาที่ส่วนราชการจะวิเคราะห์ แล้วก็ออกแบบตัวระบบบริการเนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้ยึด 8 ขั้นตอนนะครับ จะได้เริ่มต้นง่าย ๆนะครับ ทีนี้จะขออนุญาตกล่าวถึงกฎหมายฉบับหนึ่งนะครับ ที่พูดถึงเรื่องของการให้บริการผ่านช่องทางดิจิทัลก็คือ พระราชบัญญัติการบริหารงานและการให้บริการภาครัฐผ่านระบบดิจิทัล พศ 2562 ซึ่งในมาตรา 62 เนี่ยนะครับก็พูดไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าในการให้บริการผ่านระบบดิจิตอลเนี่ยนะครับก็คือจะต้องมีการดำเนินการให้เป็นดิจิตอลนะครับตามวงเล็บ 2 มีระบบการรับชำระเงินทางดิจิตอลอีกช่องทางหนึ่งในวงเล็บ 3 ในวงเล็บ 4 ก็จะพูดถึงเรื่องของการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิตอลแล้วนะครับแล้วก็วงเล็บ 5 ก็จะพูดถึงว่าให้มีการรักษาความมั่นคงปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมารับฟังในวันนี้นะครับว่าท่านจะเปลี่ยนบริการของท่านให้เป็นดิจิตอลยังไงเนี่ยนะครับท่านก็มาตามพระราชบัญญัตินี้ไปได้แล้วบางส่วนแล้วนะครับครับผม